ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่หมอ Guru Cuckoo แม่หมอสมัครเล่น เรื่องดวงดาวกับราศีนะคะ วันนี้เรามาพบกับ ราศีกุมประจำเดือนสิงหาคม 2563 ชาวกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมโดยประมาณนะคะ อาจบวกลบประมาณ 2-3 วันค่ะ ชาวกุมมีดาวราหู เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวนะคะ โคจรไปที่ปุตตะค่ะ และมีผลยังไง มีผลทำให้ได้บริวารได้บุตรดี บริวารส่งเสริมดีค่ะ ส่งเสริมดีทำให้ทำงานอะไรก็ได้เงิน ทำงานอะไรก็ก้าวหน้าสำเร็จด้วยดีนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวกุม มาอยู่ร่วมกับดาวราหูในเรือนปุตตะ การงานจะดีมากโดยเฉพาะงานที่อะไรที่เทาๆอะค่ะ งานเทาๆจะได้ผลดีมากเลยนะคะ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาว ขออภัยค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ มาอยู่กับราหู จะเก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ โดยเฉพาะเงินที่ทำงานแบบเทาๆค่ะ ต่อมานะคะ ดาวเสาร์โคจร ถอยมาที่เรือนลาภะนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ ดาวพฤหัสบดีถอยมาตามเสาร์มาค่ะ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเหมือนกัน มาเข้าลาภะตำแหน่งเกษตราธิบดีจะได้โชคค่ะ ได้โชคได้ลาภ เอาน้ำตกไปด้วยก็ได้นะคะ และดาวเนี้ยค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ถ้าอยากมีธุรกิจของตนเองหรือจะทำงานออนไลน์เนี่ย จะได้กำไรเยอะมากนะคะ ได้เงินก้อนโต การเงินจะมีความก้าวหน้ามากค่ะ ไม่เคยมีเงินแสนจะมีเงินแสน ไม่เคยมีเงินล้านจะหยิบได้นะคะ เงินล้านอะ ได้มาแบบน่าตกใจค่ะ การงานค่ะ การงานดีนะคะทำอะไรก็ราบรื่นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะบริวารค่ะ ดาวเสาร์ค่ะเล็งไปที่ดาวราหู ซึ่งราหูอยู่กับดาว ศุกร์นะคะ ส่งผลให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาค่ะ สนับสนุนดีแล้วก็เดือนสิงหาคมนะคะ วันที่3สิงหาคมดาวศุกร์จะย้ายจากราศีพฤษภไปที่ราศีมิถุนนะคะ และวันที่10ดาวอังคารก็จะย้ายจากมีนไปเมษนะคะ ทำให้คนโสดค่ะคนโสดสาวโสดราศีกุมจะมีคนถูกใจนะคะ จะมีโชคมีลาภค่ะ การเงินดีมากนะคะเพราะว่า ดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ดี ดาวเข้าเรือนลาภะชาวกุมค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ จะมีช่องทางจะเห็นช่องทางทำมาหากินช่องทางทำเงินเยอะนะคะ แล้วก็ ดาวศุกร์กับดาวราหูไปอยู่ด้วยกันอีกนะคะ จะได้เงินพิเศษค่ะ คุณไปขายหวยเลยค่ะเนี่ยจะได้เงินเยอะ ยังไม่พอดาวอังคารย้ายเข้าเรือนเกษตรของตัวเอง โยกหน้าราศีกุมค่ะ เลิศค่ะเลิศ ดาว5กับดาว7 5ก็คือดาวพฤหัส7ดาวเสาร์โยกหลังชาวกุม ให้ระวังนะคะ อย่าไปนินทาใครนะคะอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร เรื่องมันจะเข้าตัวคุณค่ะ มันจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณนะคะ ชาวราศีกุมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ดาวเด่นให้โชคก็จะมีกลุ่ม5 7 3นะคะ แล้วก็กลุ่ม8กับ6 6กับ8อะค่ะ5กับ7นี่ทิ้งไม่ได้เลยนะคะเข้ามุมดีมาก แล้วก็6กับ8นี่ก็6กับ8แล้วก็7เลยค่ะ กระจุกนี้ก็เล็งกันดีมากเลยค่ะอยู่ในมุมที่ดีอะค่ะ ถ้าอยากเสี่ยงทายเสี่ยงดวงก็เอาตัวเลขกลุ่มนี้ไปลองดูนะคะ7 8 6นะคะ แล้วก็5 3 5 7 7 5 3อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้กูรูขอจบ ราศีกุมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่นด้วยนะคะ ค่ะกูรูจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะถ้าตอบช้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะช่วงนี้งานเยอะค่ะ และถ้าข้อความไหนที่กูรูไม่ได้ตอบแสดงว่า ข้อความของคุณติดอยู่บนทางด่วนซะแล้วล่ะค่ะ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็จะตอบนะคะ สวัสดีค่ะ